สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธัญญ่า ธัญญาเรศโผล่เมนพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวพิ้งกี้ สาวิกาจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวของพิ้งกี้ สาวิกาได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกโดยการโพสต์ระบุข้อความในวันเกิดตัวเองว่าขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคนทั้งโทรมาทั้ง ไลน์ เอส เอ็ม เอส ไอ จี TikTok Facebook จากใจจริงและขอให้กุศลผลบุญนี้ได้สำเร็จผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วยวันเกิดปีนี้ไหนๆก็ไหนๆและพี่เต้ก็ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักและดูแลมากกว่า ยี่สิบแปด ปีอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีคนเราทุกคนมันมีผิดแล้วถูกได้เสมอผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกคนล้มแล้วข้ามกับคนล้มแล้วช่วยกันยื่นมือและช่วยกันประคองกันขึ้นมาความจริงมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จก็ให้มันอยู่ในขอบและเขตของมันที่นิ่งไม่ออกมาพูดหรือมีคนที่โทรมาและไม่ได้รับต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะถ้าพูดอะไรออกไปไม่ตรงกับข้อมูลจริงมันสามารถทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนไปได้ขอให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์พูดได้ในตอนนี้บ้างนะคะสติและปากถ้ามันออกมาแบบความจริงน้อยมากมันสามารถทำร้ายคนได้เลยนะคะขอบคุณมากๆจากใจจริงท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจจากแฟนๆและนักแสดงหลายคนรวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูลที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ผู้จัดการพิ้งกี้ว่า Happy Birthday นะคะพี่เต้มีความสุขมากๆนะคะสู้ๆนะหลังจากนั้นเต้เต้จึงเข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณนะคะอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ